มันเลือกยากตรงไหนเนี่ย
มันก็รักเราดี แล้วมันก็ไม่เคยมีใคร อีกอย่างมันหาเงินได้เท่าไหร่ มันก็ให้เราหมดเลยนะ
โหอีควาย พี่ริวเขาไม่ได้รอแกได้ทั้งชาตินะอีกิฟลีลาเยอะจริงๆเลย
แล้วตกลงจะเลือกใครอะกิฟ
ก็พี่ริวแหละ
วิธีเลิกกับไอโอมันไม่ยากหรอกเดี๋ยววันหยุดยาวเนี่ยนะแกก็ชวนมันไปเที่ยวเลยแสงสวยๆบรรยากาศดีๆได้จังหวะแกก็บอกเลิกมันไปเลย
กลับเถอะ
จะถึงแล้ว
จะถึงบ้านแกดิยังไม่ถึงซำแรกเลย ขาจะหักแล้วอะโอ้
ที่เดินช้อปปิ้งทั้งวันไม่เห็นบ่นเลย
เห็นพูดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ทำไมขี้บ่นจังวะ
ป้าเก็บตังค์ โอ้โหหูยาวๆแล้วก็สอนหนูออกไปจากเต็นท์เลยอะค่ะ
ที่น้องพูดมานี่มันกวางนะครับ
คนรักกันน่ะ มาภูกระดึงลงไปแล้วจะเลิกกันจริงเหรอ แล้วที่โอมากับกิฟเนี่ย ไม่ก็ต้องเลิกกับกิฟเหรอ
แล้วกิฟรู้สึกอยากเลิกกับโอหรือยังอะ
รักอาจทำให้เราต้องทุกข์ทนไร้เหตุผล และกลายเป็นคนที่เสียใจที่ฉันไม่รู้ทำไมแค่เพียงต้องการให้วันเวลาช่วยเดินกลับมา แค่อยากให้รู้ในหัวใจ ข้างในของฉันยังเฝ้ารอ